จั๊กจั่นพี่น้อง ที่มันร้องแจ๊ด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 นะ นี่สองตัวเลยนะ จั๊กจั่นน้อยนะคะ เขาบอกเข้าฤดูผสมพันธุ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ นี่ตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้นะคะ นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ บินมาเล่นไฟหน้าห้องค่ะ ปุ้งปังปุ้งปังเลย มันร้องเนี่ย เห็นไหม เขาร้องไง เช้า ไปแล้ว ไปแล้ว
Okay.
นี่จ้า ชื่อจั๊กจั่นนะคะ Name จั๊กจั่นจ้ะเพื่อนๆ จั๊กจั่นตาโต โอ้โห เธอร้องเสียงดัง พี่น้อง ดูลูกตาเขานะ โอ้ มาเยอะเหลือเกิน <laughs> คุณตา Spielen vom ว้า ไปไป เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
Der spielt nicht, die Plumpe.
ตัวเล็ก นี่ตัวเล็กน้อย ตัวเล็กๆ สงสัยตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ ดูบ่เป็นจ้ะ นะคะ เพื่อนๆ จั๊กจั่นตัวโต โอ้โห เธอร้องเสียงดัง แป๊กแจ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 ๊ก